สวัสดีครับ uutrader จาก UU School Trading ครับ MaxGainSign คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการใช้งานตัว MGS Backtest นะครับเป็นโปรแกรมสำหรับการ ตรวจสอบนะครับหาข้อมูลนะครับทางสถิตินะครับว่าสูตรแต่ละสูตรเนี่ยที่เราใช้งานกันอยู่นะครับมี winrate เท่าไหร่นะครับ แพ้ติดต่อกันเท่าไหร่แล้วก็ชนะติดต่อกันเท่าไหร่นะครับเราก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยได้ใช้งานตัวโปรแกรมก็สามารถที่จะดาวน์โหลดโปรแกรมได้ด้านล่างนะครับใต้คลิปได้เลยนะครับ ลิงก์จะอยู่ตรงนี้นะครับลิงก์โปรแกรม MaxGainSign นะครับนี่โปรแกรมช่วยเทรด IQ Option นะครับ ก็นอกจากจะเทรดอัตโนมัติได้แล้วนะครับยังสามารถที่จะมาดูสถิติ การ backtest ได้ด้วยนะครับก็คือคุ้มสุดคุ้มเลยนะครับ วิธีการดาวน์โหลดนะครับก็คลิกไปที่ตรงนี้นะครับนี่ Google Drive นะครับคลิกเข้าไปนะครับจากนั้นเสร็จปุ๊บรอแป๊บหนึ่งนะครับก็จะขึ้นข้อความว่าแสดงตัวอย่างไฟล์ไม่ได้นะครับเราก็มาคลิกตรงนี้นะครับนี่คลิกดาวน์โหลดนะครับ คลิกไปเลยครับนี่คลิกเสร็จปุ๊บก็จะขึ้นข้อความว่านะครับไดรฟ์ไม่สามารถสแกนไวรัสได้ก็ไม่เป็นไรนะเราก็คลิกดาวน์โหลดต่อไปครับ เสร็จปุ๊บนะครับก็จะข้อมูลจะอยู่ด้านล่างซ้ายตรงนี้นะครับนี่ ซ้าย พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บนะครับเราก็ปิดไปนะครับตรงนี้ปิดไปนะครับของผมเนี่ยดาวน์โหลดเอาไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับนี่ เรียบร้อยนะครับจากนั้นเสร็จปุ๊บก็คลิกขวานะครับแสดงตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ extract here นะครับนี่คลิกปุ๊บของผมก็จะได้โฟลเดอร์นี้มานะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ วันนี้เราจะใช้งานตัวโปรแกรมนี้นะครับก่อนอื่นนะครับไปดูสูตรก่อนสูตรที่เราจะทดสอบวันนี้คือสูตรที่ 644 นะครับ 1R 2G 1G 2R follow trend สูตรนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะทดสอบสูตรอื่นก็ได้นะครับสามารถทำได้นะครับเดี๋ยวผมจะ ทำการ backtest ไปด้วยนะครับแล้วก็เทรดไปด้วยนะครับในคลิปถัดๆไปนะครับแต่คลิปนี้ผมจะแนะนำวิธีการ backtest ก่อนนะครับผมปิดตรงนี้ไปนะครับ 644 นะครับสูตรวันนี้นะครับ ก็สำหรับผู้ที่ต้องการที่จะใช้งานอย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับก็สามารถที่จะมาคลิกตรงนี้นะครับใบสมัครใช้งานตัวโปรแกรมเดี๋ยวมันคลิกได้เลยนะครับ แล้วก็ Copy link ตรงนี้นะครับคลิกขวานะครับ Copy นะครับแล้วก็มาที่ตัว Google Chrome นะครับ แล้วก็มาที่ URL นะครับคลิกขวาวางนะครับกด Enter ครับปุ๊บเข้าไป ก็กรอกอีเมลนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการใช้งานจริงๆจังๆเลยนะครับนี่กรอกอีเมลเพื่อติดต่อกลับนะครับชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็ Line ID เพื่อติดต่อกลับนะครับ แล้วก็วันเดือนปีที่จะใช้งานนะครับแล้วก็เป็นสมาชิกใหม่หรือว่าต่ออายุสมาชิกตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเลือกได้เลยนะ เลื่อนขึ้นไปนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการสนับสนุนรายปีนะครับก็ แพ็กเกจดีนะ365D ก็ถ้าเป็นดอลลาร์ก็245ดอลลาร์นะครับแล้วก็ถ้าเป็นบาทก็ 3,430 บาทนะครับ ส่วนท่านใดที่จะสนับสนุนรายเดือนนะครับ30 วันนะครับก็คือ560 บาทนะครับแล้วก็ 90 วันนะครับก็ 1,260 บาทนะครับสำหรับตัว แพ็กเกจนะครับราคา ก็ปิดไปนะครับตรงนี้ <coughs> ปิดตรงนี้ไปนะครับ ก็เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็มาที่ตัว user pass all นะครับ ท่านใดที่ต้องการใช้งานฟรีนะครับ ใช้งานฟรีทดลองนะครับ บัญชี demo นะก็กรอก username password ตรงนี้นะครับของ IQ Option นะครับใส่อีเมลนะครับ ใส่ password นะครับ อันอื่นเราก็ไม่ต้องกรอกนะฮะตรงนี้เราก็ข้ามไปแล้วก็กด save กด save ขอไป <coughs> กด save นะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บก็ปิดไปนะครับ ทีเนี้ยของผมเนี่ยก็เป็นสมาชิกของ MaxGainSign ด้วย แล้วก็ทำ username pass all ไว้ข้างนอกนะครับ ผมก็ <coughs> เสียงแปลกๆ คัดลอกนะครับ แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็วางเอาไว้นะครับ แล้วก็กดทับไปเลยนะครับ แบบนี้นะ จากนั้นเสร็จปุ๊บ ขั้นตอนถัดมานะครับ เราก็มาเปิดตัว Trade Setting ครับปุ๊บก็มา จากนั้นเสร็จปุ๊บ วันนี้เราไม่เทรดนะขยายใหญ่ วันนี้เราไม่เทรดเราก็จะไม่ตั้งเรื่องพวก trade setting พวก money management ไม่เราจะไม่ทำอะไรเลยนะ เราจะมุ่งเน้นมาที่สูตรเลยนะครับ สูตรเทรดนะนี่ตรงนี้นะครับนี่เราก็กดที่แป้นคีย์บอร์ดของเรานะครับ กด Ctrl ค้างไว้ กด F ปุ๊บก็จะขึ้นหน้าต่างเล็ก ๆ ขึ้นมาแบบนี้นะนี่จากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็พิมพ์ 644 นะผมได้ของเก่าของผมก็คือ 644 เมื่อวานนะใส่เอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ผมก็กดลูกศรลงตรงนี้นะครับนี่เราใช้เครื่องมือของโปรแกรมเขาเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะกดเลยนะครับ คลิกเข้าไป คลิกเสร็จปุ๊บผมก็มาโผล่ตรงตำแหน่งของสูตรที่ได้เขียนรายละเอียดเอาไว้นะครับ ตรงนี้นะนี่ย่อนิดหนึ่งนะปุ๊บจะได้เห็นชัดๆนะ <coughs> รายละเอียดมีอะไรบ้างนะครับ เราก็เทรดที่ 5 วินาทีนะครับ นี่สูตรก็คือถ้าจะกดขึ้นก็คือ RG ก็คือแดงก่อนนะครับ แท่งแดงนะครับ แท่งถัดไปก็คือเขียวนี่ R เนี่ยเท่ากับแดงนะครับ R เท่ากับ red นะครับ red red G เท่ากับ green ก็คือเขียวนะครับนี่ก็คือเราเดี๋ยวเราจะเล่นกันตรงนี้เราวันนี้นะ เราจะลองผสมสูตรนะครับ ตามสไตล์ของเราเองนะ อันอื่นนะครับ ผมก็ใช้ค่าเดิมก่อนนะครับ EMA 4 EMA 9 EMA 18 แล้วก็ตรงนี้ตอบ yes นะครับ ตรงนี้ yes นะฮะแล้วตรงนี้ก็ no no yes no นะครับ shift หนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เราก็กด save ไปนะครับ แล้วเราก็ย่อไว้งี้นะ จากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็ดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับ นี่ MGS Backtest ดับเบิลคลิกเลยนะครับ เรารอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างสีดำขึ้นมาให้เราแบบนี้นะครับ ถ้าของใครไม่ได้ใส่ username password ของ IQ Option เนี่ยโปรแกรมก็จะทำการปิดตัวเองไปนะครับ ตรงนี้เราก็ ทำอย่างนี้นะคลิกไปทีนึงนะครับแล้วก็ลากไปทางด้านขวานะครับจากนั้นเสร็จปุ๊บก็กด Ctrl C นะครับเพื่อที่จะทำการ Copy นะครับจากนั้นเสร็จปุ๊บก็กลับมาที่ตัว Google Chrome นะครับเราก็เปิด URL ขึ้นมาตัวหนึ่งเปิดแท็บใหม่นะครับจากนั้นเสร็จปุ๊บก็คลิกขวาวางนะครับกด Enter ครับปุ๊บเข้าไป นี่ตรงนี้ก็จะเป็น MGS Backtest นะครับ เรียบร้อยนะทีนี้เราก็ได้แล้วเราก็ไปดูนะฮะเราตั้งอะไรไว้เราตั้ง5วินาทีนะครับเดี๋ยวผมขยายไปตรงนี้ดีกว่า นี่เนี่ย นี่ 5S นะครับ แต่กราฟของเรามันเป็น60วินะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะดูว่าสิ่งที่เราตั้งเนี่ยมันใกล้เคียงกับที่เราต้องการหรือเปล่าเราก็มาคลิกตรงนี้นะครับนี่ลูกศรลงนะครับแล้วมาเลือกที่ 5S นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ นี่เราได้แล้วนะเราก็ลองขยายใหญ่ดูนะครับว่า แล้วเราเลื่อนนี้ฮะเลื่อนเราก็เลื่อนดูนะนี่ เอ๊ะเป็นไปตามที่เราอยากจะได้หรือเปล่านะเนี่ยเราก็ดูนะนี่ ตรงนี้นะ กดขึ้นนะครับอันนี้ก็คือกดขึ้นนะนี่อันนี้นะ กดขึ้นกดลง กดลงคือนี่นะครับนี่กดลงก็คือนี่นะนี่ อันนี้ sell ก็คือกดลงนะครับ buy ก็คือกดขึ้นนะครับทีนี้เราก็ตรวจสอบนิดนึงว่าเมื่อกี้สูตรของเรานะครับก็คือ RG กดขึ้นนะครับ call ไว้ว่ากดขึ้น GR put นะครับก็คือกดลงนะครับก็คือ <coughs> ขอไปนะ แดง ตรงนี้ R นะครับ G เขียวก็คือนี่นะนี่ กดขึ้นนะครับแต่แพ้นะครับกดขึ้นแต่แพ้นะครับ อันนี้ก็คือ แดงเขียวนะครับ G เนี่ย G แล้วก็ red นะ เขียวแดงกดลงนะครับเอาละทีนี้เราลองใหม่นะครับ เราลองเอา G อย่างเดียวนะครับด้านบนเป็นเขียวอย่างเดียวแล้วด้านล่างเป็นแดงอย่างเดียวนะ ลองดูนะครับเรา ลอง save นะครับแล้วเราก็ลองกด refresh ครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับเมื่อเราเปลี่ยนแปลงเสร็จปุ๊บเราก็กลับมาตรงนี้นะนี่ 5S นะครับ เพื่อ สิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ครับเพื่อที่จะเช็คว่าจุดที่เราจะเข้าเนี่ย ตรงตามที่เราอยากจะได้หรือเปล่านะครับอันนี้นะฮะนี่ ก็คือเขียวนะครับข้างหน้าไม่สนว่าจะเป็นอะไรนะข้างหน้าไม่สนว่าจะเป็นแดงหรือเป็นเขียวนะแต่ว่า แท่งของเขาเป็นเขียวแล้วเข้าเงื่อนไข sto นะครับเข้าเงื่อนไขตัวนี้นะครับ sto เนี่ยที่เราเปิดเอาไว้นะ yes เนี่ยเข้าเงื่อนไขตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ แท่งเขียวนะครับ แล้วก็เข้าเทรดนะฮะเราไปดูแดงบ้างแดงตรงหรือเปล่าแดงตรงนะฮะนี่ โอเค ถ้าเรารู้อย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดู win rate นะครับ win rate เป็นยังไง อ๋อ win rate ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้นะครับ รู้ได้ยังไงว่ามันจะ work นะฮะให้เราดูตารางนี้เปรียบเทียบนะครับ ผมได้ทำหลักเกณฑ์การตัดสินใจนะครับ เฉพาะส่วนที่เป็น win rate นะครับ ตรงนี้นะ เราก็ตีเส้นตรงนี้เลยนะนี่ปื๊ดเข้าไปอย่างนี้นะ ถ้าเกิดว่าอยู่ประมาณสัก ส่วนนี้นะครับส่วนนี้ ตีอย่างนี้นะ น้อยกว่า 55 เนี่ยไม่ควรเทรดนะครับเทรดสั้นได้นะฮะ35ถึง55เนี่ยเทรดสั้นได้ตา 2 ตานะครับ5ตาเนี่ยก็เลิกเลิกเลยนะมันไม่ work นะอันนี้ไม่ work ต่ำเราก็ mark ไว้นะต่ำกว่าแล้วก็ไม่เทรดนะ ถ้าอยู่ระหว่าง 55ถึง65เราก็ตัดสินใจเลือกเทรดแต่ว่าเทรดสั้นหน่อยหนึ่งนะ แต่ถ้าเกิดว่าสูงสุดขึ้นมาล่ะ ตั้งแต่ 65 จนถึง 100 เนี่ย เราก็เทรดได้นะเราก็ต้องตัดสินใจดูเพราะเหมาะที่จะเทรดสั้นยาวนะเราก็วางแผน Money Management เอานะครับ นี่คือตารางหลักเกณฑ์นะเดี๋ยวผมจะแชร์ตรงนี้ไว้ให้ด้วยนะ เรากลับมาที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้back test เอาขออภัยผิดนะมากลับมาที่กราฟนะครับกราฟของเรานะครับเขาบอกว่า 1 นาทีอยู่ที่ 40%นะครับก็1นาทีไม่ work แหละเราตัดออกนะฮะ2นาทีนะครับ46เอาไม่ดีนะครับ3นาทีนะครับก็คือ 50%ดีที่สุดก็คือเทรด5นาทีนะครับ5นาที 59.38 เราก็ไปดูตารางนะ 59.38 อยู่ตรงประมาณนี้นะครับนี่ ก็แสดงว่าเทรดสัก 1-10 ออเดอร์เนี่ยก็น่าจะอยู่ใน การที่จะทำกำไรได้กลางๆนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะขาดทุนกลางๆด้วย 50-50%นั่นเองนะครับ ไปต่อนะฮะเดี๋ยวเราจะลองผสมสูตรใหม่นะครับ ผมจะ เอาใหม่นะผมจะเอาเมื่อวานรู้สึกว่าเราจะเป็น RG นะครับเอาผิดนะฮะขออภัย RG นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น GR กด save ไปทีหนึ่งนะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บเรากลับมาที่ตัวเว็บไซต์นะครับ แล้วเรากด refresh ครับ เดี๋ยวเราดูกันว่า สถิติวันนี้กับเมื่อวานเป็นอย่างเมื่อวานผมจำตัวเลขได้ประมาณสัก 55.57 มั้งหรือ 55.14 นะฮะ แล้วก็พอเราเทรดจริงเราได้ 66.64 63.64 ประมาณนี้นะ 60 กว่า เดี๋ยวเรามาดูกัน วันนี้นะครับ โอ้วันนี้ถ้าเทรด1นาทีเนี่ยไม่ดีเท่าไหร่นะครับ 53.33 แต่ถ้าเราเทรด2นาทีดีนะครับสูตรนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ 60% นะครับนี่ 60% ก็ตั้งแต่ 2 นาที 3 นาทีได้เลยนะฮะนี่ ก็แสดงว่าวันนี้ถ้าเราเทรด1นาทีเนี่ยสถิติยังเหมือนเดิมของเมื่อวานนะครับ เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ ผมจะลอง คิดแปลกๆหน่อยนะ ผมจะลองเอาถ้าผมเปลี่ยนใหม่นะ ผมเอาตรงนี้เป็น R อย่างเดียว ก็คือกดลงนี่แหละ ขออภัยกดขึ้นแต่ว่าขอเป็นแท่งเทียนสีแดงนะ จะกดขึ้นนะสวนว่างั้นเถอะนะแล้วถ้าจะกดลงผมเปลี่ยนเป็น G เอางี้นะแล้วกด save นะครับ ปึ๊บให้เรากลับมาที่ตัว dash นะครับ DASH นะครับนี่กด refresh เข้าไป รอสักครู่หนึ่งนะครับ สูตรของเรายังเป็น 644 อยู่นะยังไม่ได้ไปไหนนะเราเพียงแค่ผสมสูตรนะครับว่าเราจะใช้สูตรไหนดีโอ้นี่กราฟขึ้นไปนู่นแล้วนะครับ ปึ๊บเข้าไปโอ้ เหลือเชื่อนะครับเป็นไปได้ยังไงนะนี่เราคิดต่างออกมานะครับ นี่โอ้โหแสดงว่า วันนี้เนี่ย ถ้าตั้งสูตรนี้นะครับ ตั้งสูตรนี้ก็ถือว่าดีนะครับนี่ RG RG เดี๋ยวเราลองใส่ R ไปอีกตัวหนึ่งนะครับเราลองใส่ R ไปอีกตัวหนึ่งแล้วใส่ G ไปอีกตัวหนึ่งนะครับ มันจะเป็นอย่างไรนะครับ กด save ครับ กด refresh ครับ รอสักครู่หนึ่งมีออเดอร์ไหมไม่มีนะครับแสดงว่าการเทรดลักษณะ สวนแบบนี้ มัน จะได้เฉพาะ R ตัวเดียวเราก็เอา R ออกไปเอา G ออกไปอย่างนี้นะครับแล้วเรากด save ดู ทีนี้เราลองใหม่นะ เราลองไปกรองด้วย RSI เราลองกรองด้วย RSI เราตอบ yes นะครับตรงนี้นะ แล้วเราตรงนี้ no นะฮะno แล้วเรากด save นะครับ กด save ไป ของเดิมนะครับเมื่อกี้ได้50กว่าๆนะครับก็ถือว่าดีนะเรากด refresh ไป รอสักครู่หนึ่งนะครับ มีกี่ออเดอร์มี11ออเดอร์นะครับ win rate ไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าถ้าเทรด15นาทีเนี่ย win rate มา 72% นะครับ เทรด1 2 3 4 5นี่ไม่ work นะครับไม่ work นะครับ นี่เรารู้กันตั้งแต่ต้นเลยนะทีนี้เราลองกลับไปใหม่นะเราลองเอา Sto นะครับแล้วตรงนี้เรา no ไว้เพราะว่าเรารู้ว่า RSI เทรด1 2 3 4 5 ไม่ดีแล้ว เรากลับไปที่ Sto นะครับ save เรากด refresh ไปทีนึง รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอ้ยังดีเหมือนเดิมนะครับเทรดได้13ออเดอร์นะครับ Sto เนี่ย 61% กันเลยทีเดียวนะครับ 61% เนี่ย 61% จะอยู่ที่ ประมาณกลางๆนี่ ก็ยังเทรดได้อยู่นะครับเทรดได้อ่ะเรากลับไปอีกรอบนึงนะครับเราลองใส่อะไรดีเราลองใส่MACD บ้างนะครับมาดูส่วนของ MACD บ้าง เราตอบ yes ตรงนี้นะครับเราตอบ yes ตรงนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราจะดูนะครับวิธีการง่ายๆนะตรงนี้นะถ้าเราอยากจะกรองด้วย MACD 2นะครับ และ Sto นะครับใช้คำสั่งและนะครับ ใช้คำสั่ง and เนี่ย And ถ้าเราอยากจะ and เมื่อไหร่นะก็คือทั้ง MACD 2 และ Sto ด้วยนะครับ ให้เรามาตอบ yes ตรงนี้นะครับนี่ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะกรองเอา MACD ด้วยแล้วก็ Sto ด้วยเอา yes ตรงนี้ได้ แต่เราอยากจะทดสอบว่าถ้าเรา yes ตรงนี้แล้ว no ตรงนี้นะครับ เราอยากจะ and เลยนะฮะ หมายความว่ายังไง หมายความว่าอันนี้ก็ต้องตรงบวกกับอันนี้ต้องตรงด้วยนะครับ ถึงจะให้เกิดออเดอร์นะลองดูนะเราลอง save ไปออเดอร์ก็จะน้อยหน่อยนะครับ ลองดูนะครับเราจะวันนี้จะผสมในสัก100ไหม ไม่ถึงนะครับ แต่เราได้ 5 นาทีอยู่ที่ 75 นะครับ โอ้โห นี่ ก็ดีขึ้นมานะครับ เอาเราลองใหม่นะครับเราลองใหม่นะ ทีนี้เราเอาใหม่นะครับ เรา RG เนี่ยแน่นอนละ work แล้วนะครับ แล้วก็เมื่อกี้อันนี้ไม่ work อ่ะ work work มัน work อยู่แต่ว่ามันไม่ดีสุดนะครับไม่ดีที่สุด เราเอา no ตรงนี้เรา yes ข้างบนบ้างนะครับ เรา save ไป save ไปเสร็จปุ๊บเรา refresh ครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับปุ๊บขึ้นมาได้4ออเดอร์ครับ โอ้โห แต่เทรด 1,000นะฮะ1ย้อนกลับไป 1,000 แท่งนะครับ คูณ 5 วินาทีนะ ก็คือ 5,000 วินาทีนะครับเราอย่าลืมตรงนี้ด้วยนะฮะนี่ 100%นะนี่ เจอแล้วนะฮะแต่ต้องเทรด 15 นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราหาร 60 เข้าไป 6 5 30 6 6 3 6 6 7 42 6 8 48 8 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นต้องตั้งหลักกันให้ดีนะ 8 ชั่วโมงนี่4ออเดอร์นะ แต่ต้องเทรด 15 นาทีนะ เราถึงจะได้ 100%นะครับ เอาใหม่รู้สึกว่า โอ้ อย่างนี้รู้สึกว่ามันนานเกินไป นานเกินนะครับ เอายังไงดี ถ้าอย่างนั้นเราไม่และนะครับเราไม่และตรงนี้นะครับ เราหรือเราอยากได้ออเดอร์เราอยากได้ออเดอร์เยอะขึ้นนะครับเราต้องมาหรือนะฮะตรงนี้คืออนะฮะอนี่อเราจะกองอันนี้หรืออันนี้เจอเงื่อนไขตรงนี้แล้วเราเอาเลยนะครับเราลองดูนะฮะว่าออเดอร์จะเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้ yes ตรงนี้ no นะครับ ตรงนี้ yes ตรงนี้ yes ตรงนี้ no ตรงนี้ yes ตรงนี้ no นะ save ครับ refresh ครับ ยังไม่ต้องเทรดนะฮะเราผสมผสานสูตรอย่างเดียวเราก็รู้แล้วว่าเราจะขาดทุนหรือกำไรนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ โอ้โห 60 กว่านะครับ1ออเดอร์พูดผิดนะ1นาที แสดงว่า 2 อันเนี้ยผสมผสานกันนะครับ นี่ อันนี้นะ ก็คือ MACD 1เนี่ย8 24 9นะครับ ผสมกับ Sto เนี่ย ถือว่า เทรดได้ยาวๆ ดีนะดี ดีนะ เราไปดูนะตั้งแต่ เราดูตรงนี้นะดูตรงนี้นะนี่ เราดูเวลาย้อนกลับไปนะ ตอนนี้เวลา 15.31 ก็จะมีออเดอร์แรก ๆ อยู่ประมาณสักบ่าย2กว่าๆนะครับ จนถึงอันนี้ก็คือ 2 ถึง บ่าย2จนถึง3ครึ่ง3ครึ่งก็ใช้เวลาชั่วโมงครึ่งนะครับ ใช้เวลาชั่วโมงครึ่งมีอยู่ประมาณ 25ออเดอร์ แล้วก็winrate อยู่ ถ้าเทรด1นาทีอยู่ที่ 56 56เราก็กลับไปดูตาราง 56 อ่ะกลางๆเหมือนกันนะ แสดงว่าถ้าเราผสมสูตรนี้ออกมาเทรดนะครับ เราก็โอกาสที่เราจะได้กำไรก็กลางๆ โอกาสขาดทุนกลางๆนะ แต่ถ้าเรามีwinrate อยู่เกินสัก 65 เนี่ย ถ้าเราผสมได้ประมาณเนี้ย65 นะครับ ก็ถือว่าดีนะ เดี๋ยวเรากลับไปใหม่นะ เราจะเอาอะไรดี เราเอาตรงนี้ no นะครับ no copy no นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ yes บ้างนะครับ ลองดูนะ ว่าจะดีขึ้นหรือยังไงนะครับ เราลองเซฟครับ เซฟแล้วเราก็กลับมาที่ตัวโปรแกรมของเราครับปุ๊บเข้าไป รอสักครู่หนึ่งนะครับ Win rate ก็ 15 นาทีนะครับ อันนี้เป็นของ RSI นี่ผมจำได้ Win rate ก็ยังไม่ถึงนะฮะ แต่ถ้าเทรด15 นาทีเนี่ย ถือว่าใช้ได้นะครับเทรด15 นาที เราไปดูนะครับออเดอร์แรกอยู่ที่ประมาณบ่าย2กว่าๆเหมือนกันนะครับ แสดงว่าใช้เวลาประมาณ 1 ถึง 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ถ้าเทรด15 นาทีนะครับ จะมีประมาณ 25 ออเดอร์ 24 ออเดอร์นะครับ เทรด 15 นาทีนะครับ หมดเวลา 15 นาทีเนี่ย จะได้winrate 70%เราก็ไปดูตาราง 70%นี่ แสดงว่า โอเค นี่เหมาะสมนะครับ 10ถึง30 ออเดอร์เนี่ย เทรด15 นาทีนะครับ เราน่าจะได้ออเดอร์แล้ว นะครับ ก็ทีนี้เมื่อเราตัดสินใจว่าเราจะเทรด15 นาทีนะครับ นี่ ถ้าเราเทรด4หรือ 5 นาทีเนี่ย เวลาจะลดลงนะครับเวลาจะลดลงแต่winrate เราก็จะน้อยลงนะครับ ตอนนี้เราได้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูนะครับ โอ้ ข้อมูลเราเมื่อกี้เราผสมผสานเยอะแยะไปหมดเลยทำยังไงดีนะครับ ให้กลับมาที่ตัวโปรแกรมนะครับ ตรงนี้นะครับ MGS นะครับ ดูนะฮะ มี MGS Backtest ขึ้นมานะครับ เป็นโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปดูนะครับ นี่เป็นข้อมูลที่เราผสมเมื่อกี้นะครับ นี่ เราก็มาดูได้นะครับว่าเราจะเอาอะไรนะนี่ เป็นข้อมูลนะครับ จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ก็คือ raw data นะครับ raw data ก็คือข้อมูลดิบ เปิดเข้าไปดูนะนี่ก็จะเป็นตารางข้อมูลให้เรานะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น summary นะครับนี่ก็จะเป็นตารางข้อมูลให้เรานะครับเปอร์เซ็นต์ win rate ต่างๆนะครับ นี่ในการผสมผสานสูตร เราก็ไล่ดูนะครับ โอ้ พูดเสียงดังเจ็บคอนะครับ ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ สูตรสำหรับการเทรดก็ถือว่าแปลกประหลาดนะครับสำหรับผมนะเพราะว่า ดูสูตรกันนิดนึงนะ ดูสูตร มันก็แปลกดีเหมือนกันนะ ก็คือถ้า <coughs> คิดนอกกรอบนะครับ กดลงอีกทีนะนี่ ปกติแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเทรดเนี่ย ถ้าจะกดขึ้นมันต้องเป็นสีเขียวนะ ถ้ากดลงเป็นสีแดงนะ นี่แต่เผอิญนะครับว่าเราคิดต่างไปอีกนะ ถ้าจะกดขึ้นเป็นแดงเลยนะ แล้วกดลงเป็น เขียวนะครับ แล้วก็ตั้งตามสูตรนะครับ กลับปรากฏว่า winrate ดีนะครับ winrate ดี ผมจะค้างอย่างนี้ไว้นะเผื่อเพื่อนๆได้เอาไปทดลองผสม แล้วก็ลอง ทดสอบ demo กันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ